โอเคครับ ตอนนี้ก็2 กิโลแรกนะครับ นี่ก็จะมาอยู่จุดหนึ่งที่เป็นสะพาน เป็นทางขึ้นเป็นปูนนะฮะ ดีขึ้นมานิดนึง นี่ครับ นักท่องเที่ยวกำลังลงมาครับ เพิ่งผ่านไป2 กิโลแรกครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวกำลังลงมา เป็นยังไงสนุกไหม
สนุกฮะ
มากี่วันเนี่ย
3 วันครับ
3 วัน
สู้นะครับ
โอ้โหคุ้มเลย มาอีกไหม จะมาอีกไหมเนี่ย เข็ดยัง จะมาอีกไหม <laughs> นักเดินป่ารุ่นใหม่รุ่นป่ารุ่นใหม่ นักเดินป่ารุ่นใหม่ ไฟกำลังแรง
แต่คนดีๆหายาก
เด็กไปแล้ว คนแก่ก็ ไปแทนครับ มาดูครับจุดนี้ก็ จะเป็นยังไง หลังจากผ่านจุดพักมา2 จุด ประมาณ2 กิโล แล้วก็มาดูครับ จุดที่3จะเป็นยังไง นี่ครับสำหรับใครยังไม่เคยมาก็ อยากให้ดูครับ ว่า โหดแค่ไหน ต้องถามใจตัวเองก่อนครับว่า ไหวไหมนะครับ นี่ครับ โชคดีครับที่มีราวกันตก เพราะว่าเป็นหน้าผาเป็นเหว ข้างล่างลึกมาก นี่ครับทางชัน นี่ครับไหนดูหน้าตัวเองก่อนนะครับ อ๋ออีก400 เมตร ซัมกกว่า กับหลังแป อีก3 กิโล โอ้ บอกว่า3 กิโลแล้วเหนื่อยเลยครับ โอเค แค่นี้ก่อนครับ
เอ๊ะผ้าคักจังเนี้ยบึ้มบ้าบึ้มบ้าอยู่พวกเขาออกก่อนกับบอก หาหุ้มปลาแล้ว
โอ้ หาโพลิกิโลครับนี่
35จ้า
โอ้ อายครับ
แดกผมมาเลย
ผมตัวปล่อยยางบ่ได้อยู่นี่
นอนจะถึงแล้วละ
เป็นไงครับ ลงแล้วใช่ไหม
ครับผม
มาวันไหนเนี่ย
วันอาทิตย์ครับผม
อายุกี่วัน
อยู่2 คืนครับ
2 คืน แล้วเป็นไง ดีไหม
ดีครับ
ตกทุกเช้าเลยค่ะ
เหรอ
พระอาทิตย์ขึ้นนี่ไม่มีหวังเลย
มีหมอกไหม
มีเมื่อวานตอนพระอาทิตย์ตกก็มีหมอก
อ๋อ
แต่ว่าไม่เจอพระอาทิตย์ขึ้น
ไม่เจอเลย
วันนี้ก็ไม่มี
วันนี้ฝนตกแบบเดี๋ยวเต็นท์จะปลิวเลยค่ะ
อ๋อ
จะรอดไหมนะ
ถ้าตกก็น่าจะมีหวังอยู่ค่ะ
อยู่จนกว่า ฟ้าเปิดนู่นแหละ
อยู่สักเดือนไหม
เดี๋ยวดูก่อน มาจากไหนครับเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอ๋อ
กรุงเทพอีกแล้ว <laughs> ล้วนๆเลยวันนี้
โชคดีนะครับ มาแล้ว มากยังนอนน่ะ มังหน้าบ่
มีมะเกียงขึ้น
อ๋อ
ปลูกฟางค่ะ
เดี๋ยวจะพูดจะพาดพี่ ผมยอม
ยายมีโรคประจำตัวบ่นี่ นั่นเห็นบ่ คนแข็งแรงบ่มีโรคอยู่แล้ว
สุดยอด
ว่ามันเข้าค่ายนักมวยเว้ย
หุ่นก็ได้แล้วพ่อ
รอบหน้าคลิปหน้าหนูต้องใช้สตาร์ท
รองเท้าก็ใช้รองเท้าอะไรฮะ
สตาร์ทดอยตามร้านค้ามีขายคู่
อ๋อเป็นสตาร์ทเหรอ
ข้างล่างอะยิ่งถูก
เหรอ
ข้างบนยิ่งแพง
อ๋อให้มันจิกใช่ไหม
สตาร์ทดอย
ค่าจอย คู่ละเท่าไหร่
ของใหญ่ไม่ต้องใส่เลยเนี่ยยังมาได้เลยเนี่ย
อันนี้มันดูดีอยู่
อ๋อมันดูดี
ค่ะ
อ๋อมันดูดีไม่ดีเนี่ย
อันนี้ดี
ถ้าไม่ใช่รองเท้าเดินป่ารองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหตัวลื่นเลย
อันนี้ก็ดีค่ะ
อ๋อบูท
ค่ะบูท ขาดอยก็ดี
แม่ซ้ำรอยเท้าที่เป็นรอยเหยียบอย่างเงี้ยซ้ำรอยเขาเลย
อ๋อต้องเหยียบซ้ำรอยเดิมเขาใช่ไหม
ปักเขาปักลงมาเลยนะ
หาที่
นั่นแหละ เอาให้มั่นคงนะแล้วก็ค้ำด้วย
หาที่มันเหมาะตัวเองนั่นแหละ
มากี่คืนครับเนี่ย
นอนอยู่2 คืน
2 คืน
มาขึ้นคืนวันอาทิตย์
อ๋อ
ขึ้นเช้าวันอาทิตย์
แล้วไปไหนต่อครับเนี่ย
ก็ กลับบ้านแล้วครับ
กรุงเทพหรือเปล่าครับที่ไหน
กรุงเทพครับ
อ๋อ มานี่โดยเฉพาะเลย
มี ลูกมาเที่ยวมีแก๊งพาลูกๆมา กัน40 คน พ่อแม่ลูก ไอเด็กๆมันไปหมดแล้วมันไม่รอเราแล้ว
อ๋อที่เดินลงไปใช่ไหมครับ
แก๊งเด็กผู้ชายผู้หญิง
อ๋อเยอะๆอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยลื่นสุดๆ
ครับ
เหยียบนี่ไหม
ไปหลังนี้ก็ได้
เมื่อวานมามันลื่นไหมฮะเมื่อวานแบบนี้ไหม
ฝนตกทุกวันครับ
ไม่มาวันตอนขาขึ้นอ่ะเป็น
ขาขึ้นกันอย่างนี้แหละ
แบบนี้เหรอ เห็นเขาบอกว่าวันนี้มันดีนะมันไม่ฝนตกไง
ตกเมื่อเช้าเมื่อคืนตก
อ๋อ ผมเขาบอกว่าวันนี้เราโชคดีที่ฝนไม่ตก
นอนฟังเสียงฝนอยู่เมื่อคืน
ผมก็ดูนี่ขนาดโชคดีนะเนี่ย
โชคดีตรงไหน
ถ้ามันจะขนาดไหนไง
ครับครั้งแรกครับ
บางคนมาครั้งแรก ลงมาบอกกูไม่มาแล้ว นี่ผม3 ครั้งละ
เป็นการออกกำลังกายนะครับ ผมถามยายคน ไหนอะเนี่ย เขาบอกไม่เคยมีโรคประจำตัวนะไม่เคยป่วยด้วย ผมเลยไม่แปลกใจทำไมเขาถึงแข็งแรง ไม้นี่ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ
ช่วยค่ะ ช่วยมากเลยค่ะ
การลื่น การจิกการล้มด้วย
นี่ทางนู้นแห้งทางนู้นแห้งไหมเขาไม่ใส่ เดี๋ยวเอานี้เอาหิน
มึงเดินไปเดี๋ยวกูตามตูดไป
ว้าย เอ้ยผมบ่เดินเข้าหมดอะ สบายเอาแบบสบาย
ขึ้นบนเหมือนกันนะวะ โอ้ยปิดกล้องก่อนครับ เอาจับดูดิมันเป็นตัวยังไงดูขามันดิ
มันกิ่งไง
ไม่เอาขามาดูดิ
มันจะเป็นลูกกลมๆอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวมันก็จะป้องตัวกันตัวมันอยู่อย่างนี้แหละ คนเพลินก็จะ กางขาออกแล้วก็เดินต่อ ตอนนี้เรามาถึงที่ ซำกกไผ่ ต่อไปก็ซำกกโดน ซำกกว่า อ๋อกกว่าผ่านมาแล้ว กกโดนต่อไปตอนนี้ซำกกไผ่ เดินทางต่อครับ ทางอาจจะแฉะๆนิดนึง เราต้องระวังนะครับ เดินต้องระวัง โอ้ โอ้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  ทางก็จะแฉะประมาณนี้ครับ แฉะแฉะแบบนี้ แฉะแฉะแบบนี้ ทางน้ำไหล มันก็จะไปยากนิดนึง นี่ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน สำหรับมือใหม่ นี่ครับ ไปต่อครับ
สบาย
เป็นอะไรตอนนี้
สบายยังฟิตอยู่เลย กินได้
พักซิวบ่
กระโดน
เป็นไงตอนนี้เป็นไง เป็นยังไง
เหนื่อยค่ะ
อาการ
ก็เหนื่อย
ใครอยู่ข้างล่างวะ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกอะไรเนี่ย
แล้วก็
เย็นดี
มีป้ายหรือเปล่า
มีป้ายไหม
อืม
เขาบอกมีน้ำตกไหมอยู่นี่
โอ้ เออ ไหนละไหนละ
อากาศวันนี้ รู้สึกว่าเย็นว่ะอยู่ตรงนี้รู้สึกมันเย็น เสียอย่างเดียวมี ยุง กัดขานิดหน่อย คือหินนั่นแหละ นี่ขนมตกครับ ธรรมชาติล้วนๆ เนี่ย ใครชอบอาบน้ำก็ลุยได้เลยเนี่ย เสียดายน้ำตกเล็กไปหน่อย นี่ครับ ผ่าน โขดหิน ลุยต่อ เราก็ต้องไปได้สิ อุปสรรคบ้างชีวิตมันก็ต้อง
อย่าล้มนะครับ
มีอุปสรรคบ้าง น้ำตกมาแล้วก็ ไปได้เรื่อยๆครับก็จะเป็นทางแบบนี้แหละ ขรุขระนิดหน่อย ขี้ลงขี้เลน เนี่ยครับ มันก็ ไปได้เรื่อยๆ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเป็นทางตรงแล้วครับ แต่ว่ามันก็จะมี ขี้เลนนิดนึง มันดีครับ มันดี อ้าวใกล้ถึงจุด พักอีกที่หนึ่งแล้วครับ เห็นแวบๆมีที่พักที่ขายของตลอดครับ เนี่ย ทางก็แบบนี้แหละครับขรุขระนิดนึง โอเค ถึงเป้าหมายจุดที่ 4 หรือที่ 5 ไม่รู้ นี่ครับ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอึ๊บอือหืออือหือ อือหือ อือหือระวังนะเนี่ย โอ้โห ดีมีไม้ เท้าค้ำยัน โอ้ย โอ้โหโอ้โห อือหือ โอเค ถึงแล้วครับ ซำแค่ นี่ครับ ซำแค่ ดูป้ายก่อน นี่ครับซำแค่ ซำแค่เพราะว่า มันมีแค่ให้นั่ง ใช่ไหม นี่น้ำตกวะฮะ ใช่น้ำตกไหม เออใช่ครับน้ำตก ตรงนี้น้ำตก
ไปซื้อร้านขายยาซองละ5 บาท
อันนี้เฉพาะที่วาง หาบ โอเคพักแค่นี้ก่อนครับ ขายน้ำ
ฝนจะตก เสื้อกันฝนเท่าไหร่
ไอติมก็มี
40 บาทครับ ตัวใหญ่ครับผมใส่ได้ทุกไซส์ เรียกเอาเลยเอาสีไหน
อันนี้เป็นน้ำตกบ่ครับอยู่ข้างล่างนี่
ครับผมน้ำตกนะ
น้ำตกสีหยังเนาะ
น้ำตกโอ้อันนี้น้ำตกซ้ำแค่
น้ำแค่
น้ำตกซ้ำแค่
มันไปเล่นได้ปะ
เรียนมาได้ครับผม
ฟังเสียงกันซิ
ฟังเสียง น้ำตกซ้ำแค่ครับ
น้ำตกซ้ำแค่
เพราะว่ามัน น้ำบ่หลาย ฝนตกมันก็หลายแล้ว ของพี่เอาน้ำอะไรครับเห็นกันนี้ไหมหรือว่าอันไหน
เหมือนกันครับ ไปง่าย
แตงโม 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 โซดา มะนาว เนี่ย น้ำเย็นชื่นใจ เฮียสัมหามเอ้ยบ่ได้